เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม D-ROYSER นะครับ แล้วเราก็อยู่กันกับเกม Bleach Brave Soul นะ วันนี้ผมก็จะเอา ID ลองมาเปิดกาชาว่ายน้ำกันหน่อยดีกว่านะ เพราะว่า หนึ่งเลยผมอยากรู้ว่าไอ้40 20 สเต็ป40 สเต็ปอะ เอ้ย20 สเต็ปอะ เราจะได้ตั๋วอะไรนะครับ เพราะมันการันตีที่20 สเต็ป ส่วนไอ้40 สเต็ปเนี่ยผมจะไม่ไปเปิดมันนะแต่จริงๆผมก็น่าจะรู้แล้วมันคือตัวใหม่2ตัวแหละว่าเราจะเลือกตัวไหน นะฮะ แต่ ก็มันอยากได้อะ จริงๆนะก็มัน เป็นว่ายน้ำอะ ผมชอบอะ ผู้หญิงอาจจะไม่เข้าใจจุดนี้แต่ว่าผู้ชายอาจจะเข้าใจดีว่ากาชาว่ายน้ำเนี่ยมันต้องเปิดให้ได้นะครับ ระหว่างเนล กับรันเงคุนะครับรันเงคุก็จะเป็นตัวตีกิว ระยะใกล้เนี่ยตีกิวมนุษย์ระยะใกล้ครับแล้วก็รันเงคุ เอ้ยเนเรียว เนลก็จะเป็นตัวตีกิวอรันคาระยะใกล้แต่ว่าเป็นยืนข้างนะครับ ตัวร่วมตู้ก็เป็นตัวแบบโอเค drop เกือบทั้งหมดเลยนะ เนมก็เป็นตัว meta ตีปกติสีแดงนะครับ แคนดิสก็เป็นตัวแรงตัวหนึ่งแบมิต้าก็เป็นตัวแรงตัวหนึ่งนอยโทล่าก็เป็นตัว drop นะฮะ ริดูกะก็เป็นตัวแรงตัวหนึ่ง ไอ้เจ้าอูนเอ้ยไม่ใช่กิมจอก็เป็นตัว drop แล้วก็เป็นลิงก์ความเสียหายแรงด้วย แล้วก็มิลาโรสก็ drop ยูริจิก็ drop นะฮะอิซาเนะก็ drop ครีมจอก็ drop นะฮะ drop ล้วนสำหรับตัวนี้เน้นคุณประโยชน์ ตัวไหนไม่ drop ตัวนั้นตีกิว นะ ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา 20 สเต็ปจัดไปผมมีอยู่ 4,400 เมตรนะครับลุย ในสเต็ปที่ 1 ผีเสื้อ 3 ตัวแบบนี้
クリスマスカードをお届けに来ました。
โอเค อันนี้ของดีเพราะว่ามันแรง สายตีตกกะปิสีแดงอย่างรุนแรงเลยแหละสำหรับเนมนะฮะ สเต็ปที่2แป๊บนึงนะเช็คเวลาก่อนโอเค เอาอีกแล้วเหรอ
お主らの笑顔でもっともっとわしを輝かせてみよ。
รันเงคุเหรอ อ๋อไม่ใช่อ๋อโยริจิ เก่าแล้วตัวนี้ก็ drop เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าพูดถึงสีแดงก็มันมีตัว drop ตัวอื่นที่ดูดีกว่านะครับ แต่ถ้าเราไม่มีเราก็ต้องใช้ตัวที่เรามีในการเล่นอยู่ดีแหละจริงปะล่ะ step ที่3ครับ ผีเสื้อ1ตัวบินไปพับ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  ลุงจงมาไม่มา ไม่เป็นไรไม่มาไม่เป็นไร step ที่4จัดไป ผีเสื้อ1ตัวบินไป ลุงจงมาไม่มา ไม่เป็นไรยังไง step ที่5เขาก็การันตีแน่นอนครับ โอเค ชึบ
いい度胸してんじゃない。当然覚悟はできてるわよね。
รันเงคุเหรอ อ๋อแบมบิเอต้า เอากริมจอ น้องแบมว่ายน้ำกับ กิมจอ โอเค2หน่อ step ที่6ไม่ออกครับ ต่อเลยใน step ที่7ผีเสื้อ2ตัว3ตัวทิ้งท้ายแบบนี้มาชัวร์นั่นไง อิโนเอะแบบนี้ต้องอย่างน้อย1ตัวแน่นอนครับ
今日は目いっぱい楽しみましょう。
ผมจะกดข้ามไปเลยแล้วรอดูกันว่ามันจะเป็นตัวไหน แจม มี10ปีตรงมุมฝาล่างด้วยครับโอเค มันก็ไม่ใช่ตัว10ปีนะแต่มันอยู่ในช่วงกิจกรรมของระหว่าง10ปีพอดี ตัว10ปีจริงๆก็จะเป็นอิจิโกะกับลูเคียเนี่ยแหละครับ แต่จริงๆอาจจะเรียกกาชานี้ว่าเป็น10ปี part 3ก็ได้นะแล้วแต่จะเรียกครับ เพราะว่าอย่างพันปีอุคิตะเกะ เรนจิ ชุดนั้นก็จะเป็น10ปี part 2เหมือนกันนะครับ ผีเสื้อ2ตัวลุงโอเคแจม
卑怯？この世界じゃこれがルールだ。
อือฮึ ต้องรอลุ้นอีกทีครับว่าได้กี่ตัว ตัวเดียว step ที่10ครับ ผมได้เนลมาแล้วเป้าหมายต่อไปคือรังเงคุ ถ้าผมได้ผมอาจจะพอเลยนะครับ
楽しまなきゃ損でしょ。
อ่ะ แจมโอเค ก็พอดีไหมอ่ะ ยังไม่พอก็ได้นะครับ เพราะว่ามันไม่หลุดเลทไง มันไม่มีหลุดเลทเวลาเราเปิดมันก็จะเวียนวนกันอยู่ในนี้แหละ ไปต่อ เรามีเพชรมาขนาดนี้แล้วเราต้องเอาให้จบ สเต็ปที่11ไม่ออกครับ12ผีเสื้อ2ตัว3ตัวทิ้งท้ายแบบนี้ออกแน่ อย่างน้อย1ตัวปึ๊บไป
楽しまなきゃ損でしょ。
โอเครันเงคุ2ตัวแจมไปเลย2/5ครับ สเต็ปที่13อุ๊ยอะไรอ่านไม่ทันเลยอะไรวะ แต่ได้ตัวแน่นอนครับ
せっかくなら楽しまなきゃな。
อ๋อ Candice 14ไม่ออกก็ต้อง15แล้วงานนี้ อย่างน้อย1ตัวแน่นอน เนม ดิลูกะ เนมและลิลูกะครับ ลิลูกะม่วง16จัดไป ผีเสื้อ1ตัว ฉันขอปฏิเสธเอา
お主らの笑顔で。
โยรุอิจิ ช่วยออกซ้ำๆหน้าตู้ได้ไหม3ตัวทิ้งท้ายแบบนี้มาแน่ไม่มาเฉย18ไม่มา19 2ตัว 3ตัวโอเค
楽しまなきゃ損でしょ。
อีกแล้ว3/5เข้าไป ต้องมีอีกตัวครับ ผมเดามั่วอย่างนี้แหละแต่ว่ามันต้องมีสิ โอ้โห มีตัวเดียว แต่ก็ไม่เป็นไรครับ สเต็ปสุดท้ายครับ สเต็ปที่20เฮ้ยผมไม่แน่ใจว่ามันการันตีหรือเปล่านะ อันนี้ผมก็ไม่ได้ดูนะ แต่ถึงมันจะไม่ได้การันตีเราก็จะได้ตั๋วจากมันนะครับ
お主らの笑顔で。
โอเค มาบ่อยอยู่สำหรับ ไอ้เจ้าโยริจิ สงสัยจะไม่มีละ นั่นแหละ ปึ๊บ ได้ตัวเลือกหนึ่งโอเค เดี๋ยวไปดูกัน ตัวที่เราเพิ่งได้มาเมื่อกี้นะครับ กดเข้าไปที่ เรียงใหม่นะครับ ที่เพิ่งได้รับเฉพาะ 5 ดาว ปุ๊บ โยริจิ 1 2 ครับ 3 ครับ รันเงคุ 1 2 3 ครับ น้องริรุกะ 1 ครับเนมแดง 1 2 ครับ แคลนดิส 1 ครับ นอยทูร่า 1 ครับ เนล 1 ครับ กริมจอ 1 ครับแบมเบต้า 1 ครับ 2 8 32 13 14 14 ตัวกับ 20 สเต็ปก็ถือว่าโอเค ซึ่งผม น่าจะเอาตัวเลือกไปเลือก ไอ้เจ้ารันเงคุอยู่ดีนั่นแหละครับ เพราะว่ามันใช้ได้ยาวกว่าเนลมันยืนข้างนะฮะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องฝากคลิป ดวงดีไว้แต่เพียงเท่านี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันครับ สวัสดีครับ